เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย หนาว หมู่ว่านนี่ก็หนาวด้วยครับ มื้อนี้ก็หนาว มาอัดอยู่ตรงแดดน้อยๆเนี่ยแหละครับผม เอาต้นมะกรูด เอาต้นมะกรูดบังแดดไว้หน่อยนึงเลยครับ แต่อันมันหนาวหนาวเย็น เย็นเย็น เย็นอีหลี เย็นขา เย็นโต หนาวแข็งเบิดเลย อันจะบอกว่าอันเป็นตุ่มเหรอครับ ตุ่ม ตุ่มหนาวขนขึ้น มา มาเว้าถึงตัวเลขกันครับ ตัวเลขกับแนวทางหวยฮานอยเฮาคือเก่าแล้วครับ มาลงให้เป็นแนวทางจ้ะแปดโมง แปดโมงแล้วนอนนี่ครับผม มา เป็นจังใดกันบ้างเนาะกับตัวเลขแนวทางฮานอยของเฮาเนี่ยครับ อาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิ ถ้าเฮาเลือกตัวเด่นเก่าเมื่อวานนี้เนาะก็มาให้แล้ว โอ้โห เลือกตัวผิด แต่ว่าเฮาก็เลือกรูดเจ็ด มันก็มาน้อยสองเนาะ ให้รูดเจ็ด ถ้าเฮาลูก ถ้าเฮาเลือกให้รูดเก่าเมื่อวานมาแล้ว มาพิเศษเลยล่ะ ตัวรูดเฮาครับ โอ้ย รูดผิดไปหน่อยครับ มื้อนี้ผู้ใดลงทันนะครับ คนละครึ่งเนาะ คนละครึ่งลงบ่ทันเลย หกโมงสามนาทีแล้วก็ยังลงบ่ทันพวกมันยังนอนนี่ <laughs> ของพี่ พี่บ่ได้ลงมันบ่
เอาลงนี่มันเฮ็ดยากเรื่องการเฮ็ดเจ้าของ
เอาคนละ คนละครึ่ง
บ่ได้เอ่อกรุงไทยนะมันต้องเข้าแอปนำบ่แม่นบ่
เขาบอกว่าธนาคารหยังก็ได้
อืมปวดหัวจังวะ
คนละครึ่งบ่ได้เลยครับ ลงบ่ทันครับผม
หกโมงก็บ่ทันบ่เคยได้เอาไปของคน
หกโมงสามนาทีลงบ่ทันเลย
เออบ่ทัน
เขาเปิดหกโมง เสียดายบ่ได้ลงบ่ทันอีกครับ
ไปตั้งตีห้าห้าสิบ
บ่แม่นเขาเปิดหกโมงเลย
โอ้ยอยู่สามนาทียังบ่ทันเขาเฮาแฮ่งช้าสิ
อ๋อ มาเว้าถึงตัวเลขครับผม
มา ครับผม
เมื่อวานนี่เฮาลง แนวทางเฮาเมื่อวานให้รูดเจ็ดนะคะผมเนาะ รูดเจ็ดกะ เขาอยู่ครับ เขารูดเจ็ดอย่างเดียว เขาร้อยสองเนาะ มาพี่มาเข้ามาตัดต้นใบบักกูดไปต้มครับต้มต้มปลาครับ มา ยี่กีบวกล่าหุ้นมื้อนี้ครับ จัดไป ยี่กีบวกล่าหุ้น ยี่สิบมกราวันพุธมื้อนี้ ห้ากับเจ็ดวิ่งลูดจัดไปครับท่าน ห้ากับเจ็ด มาเบิ่งผลฮานอยพิเศษกัน ฮานอยพิเศษออก สองเก้าหก ไม่มีครับ ล่างออกศูนย์เก้า ตัวเด่นเฮาเจ็ดกับเก้าแต่เฮาเลือกเจ็ด ถ้าเฮาเลือกเก้าให้รูดเข้าแล้วครับนี่ละรูดผิดอันเรื่องตัวให้ผิดเนาะ ส่วนฮานอยปกติออกสองเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด สายรูดอาจจะเข่าเนาะแต่ว่าสายเจาะรูดเมื่อวานนี่ครับบ่มาให้เลย ล่างออกขาหกจับก็ได้ครับ ส่วน วี ไอ พี หกศูนย์สี่ ล่างออกหนึ่งสาม สายรูดเข่า สาย สายจับเจ็ดตัวรูดครับต้องขอโทษขออภัยครับ สเลขรูดเท่าเนาะ เป็นแนวทางเด้อครับผู้ใดสายหลุดผู้ใดมักตัวเจาะ จัดไปเลือก เอาเลยครับผม เป็นแนวทางเบิ่งรับชมกันไปครับมาต่อกันเลยครับมื้อนี้ วันที่ยี่สิบ ฮานอย ยี่สิบมกราคมวันพุธครับ มาสายรูด สายรูดหนึ่ง มื้อนี้คำนวณได้หนึ่งสายรูดครับ หนึ่ง รูดหนึ่ง ฟันธง ต้องเอามีดมา มีโต มาสับมันให้มันขาด ฟันขาด รูดหนึ่งครับวันนี้ฟันธงไปที่หนึ่งรูดหนึ่ง ตัวเด่นหนึ่งกับ เจ็ด หนึ่งกับเจ็ดฟันไปที่หนึ่งครับฟันธง ประมาณนี้ฟันให้มันขาด เอามีโตมีดคอ มาครับ ตัวเน้นตัวแดงหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด ตัวแดงหนึ่งสามหนึ่งเจ็ด หนึ่ง จับคู่มา หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า จัดไปครับท่านหนึ่ง ลูดฟันหนึ่ง ลูดหนึ่ง ไปต่อกันเลยครับ เจ็ด หนึ่งกับเจ็ดมาเจ็ดครับจับคู่เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า จัดไปครับผม ถ้าผู้ใดมักแนวทาง หรือว่าเป็นแบบใดมักแบบใดจัดไปเด้อครับผมเนาะฝากให้กำลังใจถึงเลขจะหลุดเราก็ยังอยากให้รับชมไปกันยาวๆเด้อครับผม เลขก็ต้องมีเขามีหลุดเท่าก็ต้องเว้ากันไว้ก่อนนะครับ ให้เปิดใจครับเปิดใจสายหลุดสายหลุดก็จัดไปครับ จะหลุดตัวเดียวหรือหลวกสองตัวแต่เฮาก็บ่อยากให้หลุดหลายตัวเนาะ มันทุน มันใส่ทุนหลาย หลุดสองตัวบนล่างหรือว่าจะหลุดตัวเดียวบนล่างหรือจังใดเฮากะนั่นแหละครับหา หาวิธีเล่นที่มันแบบว่าให้ได้เงินนะคะผมเนาะ ซื้อหน่อยบ่ถูก มันก็ขาดทุนไปเลยซื้อหลายถูกมันก็ยังพอไหลนิดหน่อยประมาณนี้นะครับอย่าประมาณให้คิดให้คิดนะครับผมเนาะ ระวังดีด้วยความปรารถนาดีนะครับมาต่อกันเลยครับ ตัวกันครับสามศูนย์ สามห้า ห้าศูนย์ สามศูนย์สามห้าห้าศูนย์ หนาวครับจัดไปครับผม ขอให้เข้านะ เจ็ดจับเจ็ดจับเจ็ดเนี่ยครับเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้า ตัวเด่น มีสองตัวหนึ่งกับเจ็ดฟันธงไปที่หนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดห้า ตัวกันสามศูนย์ สามห้า ห้าศูนย์นี่แหละครับผม เป็นแนวทาง มาจับสามตัวกันเลยครับผม เก้าหนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ด หมู่วานมันเบิ่นเราเขาจึงจับหามไว้นะครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดอีกตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดจัดไปครับผมผู้ใดมักแนวทางจัดไปครับ ยังต้องการ กำลังใจ ฝากรับชมเบิ่งกันไปด้วยครับผม รับชมเป็นกำลังใจฝากให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม นี่กะกำลังเฮ็ดเข่ากันกับเข่าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆ ท่านได้ขอโชคลาภจากเทวดาฟ้าดินจากสถานที่นี้เลยครับ ขอให้เทวดาฟ้าดินเจ้าที่ เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ช่องโลกขอให้เขารับชมขอให้เขาถูกปังๆรวยๆเฮงๆสาธุเจอกันใหม่คลิปหน้า เอาครับเฮ็ดมาฝากครับผมเฮ็ดมาฝากท่านผู้ชม ถ้าเมื่อใดว่างเฮาก็จะเฮ็ดมาฝากนะครับผม ถ้าช่วงที่มันยุ่งเฮาก็บ่ทันได้เฮ็ดเนาะเฮ็ดภาพมาให้ครับ จัดไปครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ